อ่าสวัสดีนะครับ กลับมาพบกันในเกม World of Warships blitz อีกครั้งหนึ่งก็ มารีวิวในส่วนของเรือสายวิจัยกันต่อนะครับ tier แปด สหรัฐนะครับ สายบนนะครับ เป็นเรือประจันบานสายบนนะครับ Kansas นะครับ อ่า Kansas เนาะ Kansas ก็จะเป็นเรือสายวิจัยที่ต่อจากโคโลราโดนะครับอ่า โอ้โห เห็นรูปร่างนะครับ ก็คือคอนเซปต์ของเรือสายเนี้ยก็คือเกาะกันตอเยอะดูดูจากตัวอ่าความกว้างของเรือได้นะครับ คือมันอวบนะ <laughs> มันอวบเนาะมันยัดเกาะกันตอร์ปิโดเข้าไปแล้วเองเรือมันเลยจะอวบอวบนะครับ เหมือนคนอ้วนนะครับ <laughs> เหมือนคนอ้วนนั่นเอง เนาะทีนี้มาดูในส่วนของข้อมูล Kansas กันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ เอา Kansas เทียบกับ North Cal นะครับ โอเค มีระบบเทียบก็ดีหน่อยนะครับ อ่า เทียบกันนะครับ สายวิจัยละกัน เนาะเทียบกับสายล่างอย่าง North Cal มีอะไรที่ต่างกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลย Kansas นะครับ เลือดจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับ อ่าก่อการซีเรียสอยู่ที่ สิบห้า เปอร์ ถือว่าสูงกว่า North Cal สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เลือดก็เยอะกว่า กันน้ำกันไฟอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะน้อยกว่า North Cal มา สองจุดห้า เปอร์ เนาะแต่ถือว่าเยอะอยู่ดีนะครับ อ่าเกาะการ damage เนี่ย การ damage เท่ากันเลย สิบห้า เปอร์ นะครับอ่าแต่จุดเด่นของสาย Kansas นะครับ คือ เกาะการตอร์ปิโดนะครับ ลด damage ตอร์ปิโดได้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ North Cal ได้ สิบห้า เองนะครับ คือมัน เยอะมากนะครับ เยอะนะ เออ ต่อมานะครับ ความเร็ว ความเร็วของ Kansas จะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าหนึ่ง น็อต แต่ของ North Cal เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ถือว่าของ Kansas ช้ามากนะครับ จาก ศูนย์ถึงยี่สิบสอง เนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบแปด วินาทีเนี่ย ส่วน North Cal อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เองนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า Kansas ช้านะครับ ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ องศาการหักเลี้ยวก็น้อยนะครับ สี่จุดเก้า องศาต่อวิเนาะ แต่สิ่งที่มันแปลกๆคือเวลาใช้เวลาที่ใช้ในการหักเลี้ยวเนี่ย ของ Kansas อยู่ที่ สิบสามจุดแปดศูนย์ วินาทีเอง แต่ของ North Cal อยู่ สิบหก วิ ก็หมายความว่า Kansas ถึงแม้จะเลี้ยวช้ากว่านะครับ ความเร็วก็น้อยกว่า องศาการเลี้ยวก็น้อยกว่า แต่เลี้ยวแต่เหมือนจะเลี้ยวอะไรกว่า North Cal นะครับอ่าเหมือนจะเลี้ยวเร็วกว่า North Cal นะ อ่า ต่อมานะครับ ปืน ปืนนะครับ ปืนเป็นรุ่นเดียวกัน สี่ร้อยหกมิลลิเมตร แต่โคลารุ่นนะครับ ของ Kansas จะเป็นรุ่น Mark เจ็ด มีทั้งหมด สี่ ป้อม ป้อมละ สาม กระบอก แต่ของ North Cal เป็น Mark หก นะครับ มี สาม ป้อม ป้อมละ สาม กระบอกนะครับ อ่าอันนี้เป็นข้อด้อยของสาย Kansas นะครับ เวลา reload ยี่สิบเก้า วินาทีนะครับ คือมันโหลดนานมาก โหลดนานไม่พอระยะยิงก็ไม่ค่อยไกลนะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดสาม กิโลนะครับ เอ พี กับ เอช อี ก็ damage เบากว่าตัว North Cal นะครับ อ่า เอช อี อยู่ที่ลูกละพันหนึ่งนะครับ ของอ่า Kansas เนาะ เอ พี ลูกละพันเจ็ดนะครับ คือของ North Cal อ่ะมันลูกละพันหนึ่งกับอีกห้าสิบหก เอช อี ลูกละพันเก้าเนี่ยนะครับ อันนี้คือข้อที่แตกต่างเนาะ แต่เวลาหมุนป้อมเท่ากันนะครับคือห้าวินาที ปืนรอง ปืนรองคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน แต่คนละรุ่นเท่านั้นเอง แล้วก็ตำแหน่งน้อยกว่าด้วย ของ Kansas มีแค่แปดจุด แต่ North Cal มีสิบจุดนะครับ อ่า ระยะเท่ากัน เอ เอ นะครับ เอ เอ ของ North Cal แรงกว่า Kansas นะครับ North Cal อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด อ่า ระยะไกลนะครับ อ่า สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะของ North Cal ระยะใกล้อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด ของ Kansas ระยะไกลอ่ะมัน สามร้อยสอง เอง ระยะใกล้มัน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อันนี้คือไม่นับ skill นะครับ คือ Kansas จะมี skill เรือประจำเรือก็คือ เอ เอ Burst นะครับ ซึ่งเป็นขั้นหนึ่ง ซึ่งมันบวกเข้าไปแล้วมันจะแรงเกือบจะพอๆกับ North Cal นะครับ ถ้าลองกดอ่ะ มันน่าจะเกือบๆพอๆกับ North Cal เลย แต่ยังไม่แรงพอนะครับ สุดท้ายนะครับ ค่าพาง North Cal อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองแปด ของ Kansas อยู่ที่ สิบสอง กิโล ก็คือหมายความว่า Kansas เนี่ย อ่า ค่าพางแย่กว่านะครับ โอเค ก็อย่างตามที่ผมสรุปเลยเนาะ สรุปก็คืออีสายเนี้ย โอเค โอเคครับ พอดีโทษ โทษ โทษ ขออภัยนะครับ <laughs> มือไปโดนตัว recorder เนาะ เลย เลยโดนหยุด ก็คือจะพูดว่าสรุปแล้วครับ สายเนี่ยมันมีจุดเด่นเรื่องปืนเนี่ยแหละ คือปืนอะแม่นกว่านะครับ เดี๋ยวไปลองดูได้ ถึงแม้ damage มันจะดู ดู ดู ดูในค่าเหมือน damage จะน้อยกว่าตัวสาย North Cal นะครับ แต่ว่าเรื่องความแม่นอ่ะ มันเหมือนจะแม่นกว่า แล้วก็ปืนดูแรงกว่านะครับ เออ แปลกเหมือนกันว่า เอ้ย ค่านั้นบอกดูน้อยกว่า แต่เอาเข้าจริงทำไมดูเวลายิงดูแรงกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวลองไปดูในการเล่นได้เนาะ ทีที่สุดเสริมเรือใส่อะไรบ้าง ช่องแรกนะครับ ใส่หมุนป้อมปืนไปเลยเนาะ ช่องที่สองเหมือนเดิมนะครับ ใส่ลดโอกาสติดไฟ ช่องที่สามใส่ลด อ่า อเมตอร์ปิโดนะครับ ผู้การ ผู้การมันก็คือผู้การโคโลราโดของผมนั่นแหละที่เอามาต่อยอด แต่มันจะแตกต่างกันเรื่อง skill นะครับ ในการอัพนะสายนี้นะที่ผมจะแนะนำนะครับ ช่องที่เจ็ดเนี่ย ช่องที่เจ็ดอ่ะ จะเลือกอันที่สองแทนนะครับ เออ แนะนำว่าให้เลือกอันที่สองแทน เพราะเรือมี skill เพิ่มความแม่นนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเป็นนิดนึง เนาะ ช่องที่แปด เลือกอันแรก ช่องที่เก้าเนี่ย เลือกอันที่สามนะครับ แถวที่สิบ เลือกอันแรก สิบเอ็ด เลือกอันที่สาม และสิบสอง เลือกอันที่สามนะครับ ที่บอกว่า skill นั้นสำคัญเพราะว่ามาดู skill เรือก่อนนะครับ skill เรือมีเพิ่มแม่นขั้นหนึ่ง สามอันกับ เอ เอ Burst ขั้นหนึ่ง สองอันนะครับ ซึ่งเพิ่มแม่นอ่ะมันดียังไง อ่า มันก็จะทำให้กระสุนอ่ะจากเดิมที่มันเกาะอยู่แล้วค่อนข้างแม่นนะครับ เกาะแบบเกาะไปเลยนะครับ แม่นมากอ่ะ <laughs> แม่นนะครับ แถมอัดแรงด้วยเนาะ เรือลาดตระเวนถ้าไม่ระวังดีๆอะครับ โดยนี่อัดอัดปลิวมาเยอะแล้วนะครับ <laughs> โดยนี่อัดปลิวมาเยอะแล้วเหมือนกัน อ่า ต่อมานะครับ ส่วน อ่า Elite Bonus Elite Bonus ลำนี้ผมจะไม่เริ่ม เออ ผมจะไม่เลือกตัวลด เอ่อ การ การน้ำการไฟ แต่ผมจะเพิ่มระยะยิง เพราะข้อร้อยสายนี้คือระยะยิงมันสั้นนะครับ เพราะฉะนั้น Elite ผมเลยเพิ่มระยะยิง ระยะยิงลำนี้พอเพิ่มไปแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กิโล ก็จะพอๆกับพวกเรือประจันบานญี่ปุ่นบางลำละ ก็คือระยะยิงมันดีหน่อยนะครับ โอเค โอเคครับ ก็เดี๋ยวไปดู gameplay ของลำนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับ ไปเชิญรับชมได้ครับผม
General quarters.
Target spotted. Precise aim activated. Target penetrated. Torpedoes! We hit the enemy!
Affirmative.
We're hit! Good job! Target hit!
Precise aim activated. The situation is under control. We're under attack! Nice shot! We hit the enemy! Enemy torpedo spotted! We destroyed an enemy ship. Our team is about to win. Precise aim activated. Enemy ship destroyed.
Negative.